น้ำขังรอการระบายดูเหมือนว่าจะเป็นสถานการณ์ที่กลับมาหลอกหลอนคนกรุงเทพอยู่บ่อยครั้งนะครับเมื่อไรก็ตามที่ฝนตกมากกว่าความสามารถในการระบายน้ำนั่นทำให้การจราจรเป็นอัมพาตเหมือนเมื่อช่วงเช้านี้นะครับ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ออกมาทำงานแต่เช้าวันนี้นะคะยอมรับแล้วในขณะเดียวกันก็ขอโทษค่ะแต่ก็อยากจะให้คนกรุงเทพเข้าใจว่ากรุงเทพเป็นเมืองน้ำอาจจะต้องเป็นแบบนี้อีกถ้ามีฝนตกหนักค่ะ ฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดคืนวันนี้วัดปริมาณน้ำฝนได้กว่า 200 มิลลิเมตรค่ะทำให้หลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมีน้ำท่วมขังโดยเฉพาะบริเวณถนนรัชดาภิเษกช่วงศาลอาญามีน้ำขังเต็มพื้นที่สูง 60-70 เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ต้องเร่งระบายน้ำออกตลอดทั้งคืนนะคะโดยได้เร่งสูบน้ำลงคลองย่อยต่อเนื่องไปถึงคลองเปรมประชากรคลองบางซื่อและก็คลองลาดพร้าวส่งผลให้การจราจรถนนรัชดาภิเษกช่วงขาเข้าและขาออกติดขัดอย่างหนักค่ะติดต่อเนื่องไปจนถึงสะพานพระราม 7เจ้าหน้าที่ต้องปิดสะพานข้ามแยกรัชดาลาดพร้าวแม้ว่าจะสามารถระบายน้ำได้หมดในเวลาเที่ยง ส่วนที่5แยกลาดพร้าวทั้งถนนพหลโยธินและถนนวิภาวดีรังสิตการจราจรติดขัดอย่างหนักมีน้ำท่วมขังบางจุดนะคะซึ่งก็ไม่ต่างจากถนนสายหลักในจุดอื่นๆของกทม.ค่ะเป็นจุดอ่อนน้ำท่วม 19 จุดด้วยกันเช่นถนนแจ้งวัฒนะจากวงเวียนหลักสี่ถึงหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครถนนประชาราษฎร์สาย 2 ช่วงแยกเตาปูนถนนราชวิถีช่วงราชภัฏสวนดุสิตและเชิงสะพานกรุงธนบุรีถนนศรีอยุธยาช่วงหน้าสน.พญาไทถนนเยาวราชถนนจันทร์ถนนสุวินทวงศ์ถนนเพชรเกษมแยกพุทธมณฑลสาย 2 ถึงปากซอยเพชรเกษม 63 และถนนบางขุนเทียนจากถนนพระราม 2 ถึงถนนบางขุนเทียนชายทะเลเป็นต้นนะคะส่วนจุดอ่อนน้ำท่วมในซอยย่อยชุมชนหมู่บ้านลดลงเหลือ 254 จุดจากเดิมที่มีอยู่ 287 จุดค่ะ ผู้ว่ากทม.ได้กล่าวภายหลังการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำในกทม.และวางแผนรับมือว่าพื้นที่จุดเสี่ยงที่ระบายน้ำช้าเนื่องมาจากว่าคลองสายหลักมีระดับน้ำในคลองเพิ่มขึ้นจากที่พร่องไปแล้วก่อนหน้านี้อย่างเช่นที่คลองลาดพร้าวนะคะซึ่งก็คาดว่าอาจเกิดฝนตกหนักเช่นเดิมได้อีกหลายวันจึงได้เพิ่มจำนวนบุคลากรและเตรียมพร้อมอุปกรณ์ประจำจุดต่างๆโดยเฉพาะเส้นทางบนถนนสายหลักที่จะต้องมีการบริหารจัดการให้สามารถสัญจรได้อย่างสะดวกมากที่สุดรวมถึงดูแลถนนสายรองตรอกซอยหมู่บ้านต่างๆโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีผู้สูงอายุผู้พิการจะให้ความช่วยเหลืออย่างทันทีทั้งนี้ก็ยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นซ้ำซากและต้องใช้ระบบระบายน้ำแก้ปัญหาค่ะ
ปัญหาเช่นนี้มันก็จะเกิดขึ้นอีกครับ เราเป็นเมืองน้ำเราเป็นเมืองฝน มันจะต้องมีน้ำรอระบาย นะครับน้ำมันจะไล่ น้ำเขา น้ำนี่บังคับมากไม่ได้นะครับ น้ำรู้ใจตนเองนะครับ น้ำ รู้ใจตนเองว่าต้องไปจากที่สูงไปที่ต่ำ ไม่ใช่จากสูงไปที่สูงกว่า ถ้าไม่มีที่ต่ำกว่าที่จะไปมันก็ไปไม่ได้ครับ
สภาพการจราจรที่ติดขัดเป็นเวลาหลายชั่วโมง ซึ่งก็เป็นผลมาจากน้ำท่วมขัง ยังส่งผลให้ผู้โดยสารเดินทางไปถึงท่าอากาศยานดอนเมืองล่าช้า ไม่สามารถขึ้นเครื่องได้ทันเวลาประมาณ 200 คนนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าบางสายการบินก็อนุโลมให้ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนตั๋วโดยสารได้แต่ว่าคิดค่าธรรมเนียม ขณะที่โรงเรียนมีบางแห่งต้องประกาศหยุดเรียน 1 วันนะคะ พบว่ามี 3 แห่งด้วยกันอยู่ในสังกัดสพฐ 1 แห่ง คือสตรีวิทยา 2 และก็โรงเรียนในสังกัดการศึกษาเอกชน 2 แห่ง ได้แก่โรงเรียนสตรีวรนาถและโรงเรียนถนอมพิษค่ะ